เป็นเป็นครูไม่ดีตรงไหนฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ดีจ้ะเป็นครูน่ะดีเป็นที่เคารพกราบไหว้ของศิษย์ แต่ที่ตกใจน่ะเพราะคนเป็นครูต้องเสียสละมากๆเพราะรายได้นิดเดียวสู้อาชีพอื่นไม่ได้แถมคนเป็นครูเองนะก็ไม่ค่อยภูมิใจในวิชาชีพของตัวสักเท่าไหร่หรอก
ทำไมไม่ภูมิใจอะฮะ ก็ ครูพี่มนทาพูดเองว่าเป็นครูไปไหนคนก็กราบไหว้อะฮะ
คนที่ให้ความเคารพก็จริงแต่ครูรู้ดีว่าตัวเองเป็นอย่างไร ครูที่เราเห็นเห็นความรู้ก็นิดเดียวที่มีวุฒิปปหรือว่าปมหาตัวแทบไม่เจอเลยส่วนใหญ่จบแค่มัธยม บางโรงเรียนแค่อ่านออกเขียนได้ก็รับมาเป็นครูประถมแล้ว ครูโรงเรียนอนุบาลบางคนนะอ่านหนังสือไม่ออกก็มีแล้วจะให้คนเป็นครูเนี่ยภูมิใจในวิชาชีพของตัวได้ยังไง
ใครไม่ภูมิใจแต่ฉันภูมิใจจ้ะ